ปตท.สผ.เกษตรยุคใหม่ หัวใจพอเพียง
ปตท.สผ.เกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียง ช่วงสัมมาอาชีพ
สวัสดีครับ ผมชื่อวัฒนาโพเล็กนะครับ ชื่อเล่นชื่อต้นครับ อายุ ยี่สิบแปด ครับผม
เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านสันติสุขครับ ตำบลนาขุนไกร ศรีสำโรงครับ
หมู่บ้านที่เราอยู่นะตรงนี้ถือว่าห่างไกลความเจริญไหม
ก็พอสมควรนะครับ ห่างไกลความเจริญ แล้วก็น้ำก็ไม่มีครับ หน้าแล้งฝนก็ทิ้งช่วง ไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงครับตอนนี้
พื้นที่ที่เราอยู่นะตรงนี้มีประมาณกี่ครัวเรือนหรือว่ากี่คนคะ
ตอนนี้มีอยู่สี่ครัวเรือน ถ้าตีเป็นหัวคนเนี่ยครับ ก็ประมาณเกือบสามสิบแล้วครับ เป็นครัวใหญ่อยู่
อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นเครือญาติที่อยู่ใน
ครับผม
ในย่านนี้กับเราเนาะ
ครับ
อ่ะในการยังชีพของเราเนี่ยตัวน้องเองนะคะทำอะไรบ้าง
ตอนนี้คือทำเกษตรผสมผสานครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรครับ ปลูกผักไว้กิน แล้วก็เหลือแล้วก็เรามาแบ่งให้เพื่อนบ้านข้างเคียงกินอะไรประมาณนี้ครับ
เลี้ยงเอาไว้เพื่อยังชีพและแบ่งปันเนาะเรายังไม่มุ่งเน้นไปในเรื่องของการตลาดหรือว่าการขายเท่าไหร่นะคะอ่ะมาดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงก่อนเลี้ยงอะไรบ้าง
ครับ ครับผม ครับ ก็จะมีวัว มีเป็ด มีไก่ ส่วนเราเลี้ยงวัวเนี่ยก็ขายได้เป็นรายได้รายปี เก็บขี้วัวแล้วก็ไปทำปุ๋ยใช้เองสำหรับการเกษตรอินทรีย์อะไรพวกนี้ครับ เป็ดเราก็เลี้ยงไว้กินไข่ ไก่เราก็เลี้ยงไว้บริโภคเองอะไรพวกนี้ครับ
วัวที่เลี้ยงอยู่เป็นวัวเนื้อ
วัวเนื้อครับ สิบแปด สิบเก้าตัวประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็จะทำแปลงหญ้า ปีไหนน้ำดีๆ เราก็ตัดหญ้าอัดก้อนขาย มันเป็นรายได้เสริมของเราครับ คือลงทุนทีเดียวแล้วมันอยู่ได้ยาวครับ
นอกจากในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์และการเกษตรล่ะคะ
ก็จะมีทำนาอินทรีย์ครับ ส่วนมากจะทำนาอินทรีย์ไว้กินกันเอง แล้วก็แบ่งขายให้คนที่อยากกิน
อืม
คนที่รักสุขภาพ ส่วนมากจะเป็นข้าวพันธุ์แม่แป๊ดนะครับ แล้วก็มะลิอะไรพวกนี้
ผลผลิตดีไหมเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าที่นี่ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของน้ำเป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ครับ ผลผลิตก็คือต้องบอกก่อนนะครับ พ่อแม่นี่ทำเกษตรเคมีมาก่อน แล้วผมกลับมาอยู่บ้านผมก็เลยเปลี่ยนหักดิบเลย ปีแรกนี่ได้ผลผลิตไม่เยอะครับ พอมาปีที่สองมันก็เริ่มเพิ่มผลผลิตไปเรื่อยๆ แล้วปีนี้ผมว่ามันน่าจะได้ดีกว่าเดิมครับ
งั้นคงต้องถามว่าทำไมเราถึงมีแนวคิดว่าต้องหักดิบเปลี่ยนจากเกษตรแบบเคมีมาเป็นในส่วนของการที่ไม่ใช้สารเคมีเลย
เกษตรเคมีเนี่ยนะครับ ผมว่าหนึ่งลงทุนทีเดียวมันใช้ต้นทุนสูง ถ้าไม่มีน้ำมันก็เจ๊งก็คือขาดทุน อย่างผมเนี่ยผมทำแบบพึ่งพาตนเองใส่ปุ๋ยผมก็ใช้ขี้วัวซึ่งผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ลงทุนก็คือไม่ได้ลงทุนเยอะ ใช้พวกอินทรีย์วัตถุฟางนี่ก็ไปหาเก็บมาหมักมาทำปุ๋ยใช้เองอะไรประมาณนี้ครับ น้ำหมักปุ๋ยหมักยาฆ่าแมลงก็หมักเอง มันลดต้นทุนเราได้เยอะครับ ปลอดภัยต่อชีวิต
อ่าศึกษา ด้วยตนเองหรือว่าเรียนจบทางด้านนี้มาหรือเปล่า
ผมจบครุศาสตร์ครับเอกพละแต่ว่าคือโดนหลอกอะโดนหลอกไปอบรมกับอาจารย์ยักษ์ตอนแรกเขาบอกให้ผมไปอบรมเป็นวิทยากรก็ผมนึกว่าอบรมเกี่ยวกับงัวอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่พอไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอาจารย์ยักษ์เนี่ยอบรมแบบเข้มข้นมากเลยอะ สามวันสี่คืนเกี่ยวกับเกษตรตอนแรกก็ยังไม่ได้ยอมรับนะครับพอได้ไปดูงานหลายๆที่มาก็เริ่มเออเข้าใจแล้วมัน มาทำของตัวเองเนี่ยมันได้ช่วยได้จริงอะครับ
อืมผลของการโดนหลอกนะวันนั้น
ครับ
วันนี้ถือรู้สึกยังไงคะ
ก็ภูมิใจนะครับแล้วคือมันเก็บนงเก็บน้ำอะไรได้มันปลูกพงปลูกผักอะไรเงี้ยมันสามารถเลี้ยงตัวเราได้ครับ
อืมก็ต้องบอกว่าตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยเราไปเห็นผลงานของหลายๆที่แล้ว แล้วเรากลับมาทดลองด้วยตนเองเรารู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพ
ครับ มันดีครับ
แล้วก็ดีต่อตัวเราด้วยที่สามารถที่จะยังชีพได้ดูแลครอบครัวในกลุ่ม
ใช่
สมาชิกแถวนี้ที่อยู่ด้วยกันมานะคะ สามสิบ สามสิบ กว่าคนเนาะ
สามสิบคนนะครับ
อืมอ่ะสิ่งที่เราอยากจะบอกไปถึงพี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆที่ยังคงผูกพันกับการใช้เคมีอยู่อะค่ะ
ก็คือสมมุติว่าเราใช้เคมีอยู่นะใช่ไหมครับไม่อยากให้เขาหักดิบเหมือนผมเลยเงี้ยผลผลิตเขาจะลดลงค่อยๆปรับไปทีละน้อยอาจจะเมื่อก่อนทำนาใส่ปุ๋ยหนึ่งไร่อาจจะใช้สองลูกแต่เราก็ค่อยๆลดปริมาณมันลงแล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุในให้ดินมากขึ้นครับมันก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนเราได้เยอะเลยหนึ่งทำนาเราข้าวเราก็ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยอะไรเงี้ยครับการดูแลของเราก็สบายอ่ะเราต้องทำดินให้มันดีๆครับเพื่อที่ดินมันจะได้ไปเลี้ยงต้นไม้ต่อครับ
และสุดท้ายเราก็กินจากผลผลิตที่เราปลูกตรงนั้นเอง
ใช่
เรารู้แล้วแหละว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีสุดท้ายมันก็ดีต่อร่างกาย
ใช่มัน ใช่ครับ
การแบ่งพื้นที่เพาะปลูกของเราเราใช้หลักแบบไหนคะ
คือเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวเราจะทำอะไรบ้างแล้วก็วางโซนนิ่งให้มันชัดเจนอย่างพื้นที่ของผมอย่างเงี้ย ผมก็จะกันส่วนหนึ่งเป็นคอกวัวคอกปศุสัตว์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแหล่งน้ำแต่คราวนี้เราก็ต้องมาคำนวณว่าในการเลี้ยงสัตว์ในการเพาะพืชของเราเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำยังไงเท่าไหร่ใช่ไหมครับของผมนี่ก็จะเน้นเรื่องการกักเก็บน้ำให้มันเยอะกว่าเพราะว่ามันหนึ่งวัวด้วยหญ้าวัวด้วยแล้วก็พืชด้วยส่วนพื้นที่ที่เหลือบริเวณรอบคอกวัวเงี้ยเราก็อาจจะปลูกไม้ใหญ่ไม้ยืนต้น แล้วก็แซมด้วยไม้ผลอะไรพวกไผ่อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อไว้กินไว้คือดีก็ปล่อยให้มันมีแต่คอกวัวเฉยๆไว้ให้วัวได้ร่มอาศัยด้วยเราก็ได้บริโภคตรงนี้ด้วยครับ
การปลูกพืชหรือว่าการทำแหล่งน้ำรอบๆต้นไม้ของเราเนี่ย เรามีวิธีการเรียนรู้หรือว่าออกแบบยังไง
หนึ่งเราต้องดูทางน้ำก่อนครับแล้วเราจะขุดเป็นคลองไส้ไก่คดๆงอๆหนึ่งเพื่อที่จะให้มันกักเก็บน้ำแล้วก็กระจายความชุ่มชื้นไว้ด้วยครับเราจะได้ไม่ต้องไป เดินรดน้ำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันได้ระดับของมันมันก็จะเอ่อเข้าสระเข้าหนองของเรา
หลักแนวคิดนี้เรียกว่า
เป็นโคกหนองนาโมเดลครับซึ่งได้ไปอบรมกับอาจารย์ยักษ์มาแล้วก็เลยมาปรับใช้กับพื้นที่ของเราครับแต่ว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะ
เราทดลองทำมานานยัง
คือทดลองทำปีกว่าๆครับ
แล้วผลจากปีกว่าๆที่เราเจอมาเนี่ยมันมีปัญหายังไงแล้วมันมีความสำเร็จยังไงบ้าง
ปัญหาเบื้องต้นคือ ปีแรกเราไม่รู้จักทิศทางน้ำแล้วเราก็ไม่รู้จากการวางแผนหรือว่าการแบ่งโซนให้มันชัดเจนอะไรครับ พอมาปีที่สองเราก็เริ่ม มีประสบการณ์ละเริ่มขยายจากที่เราจะขุดคลองไส้ไก่รอบพื้นที่ของเราคราวนี้เราก็รู้ว่าเออเราเลี้ยงวัวนะพื้นที่นี้เราก็จะใช้เลี้ยงวัวในการปศุสัตว์พื้นที่อยู่อาศัยเก็บน้ำแล้วก็โซนหญ้างัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องแบ่งโซนให้ชัดเจนความสำเร็จก็คืออย่างน้อยเรามีต้นไม้มีพืชผักมีผลไม้กินเราคือเรามีตลาดนัดอยู่ในบ้านเราอะครับไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วทุกวันนี้ก็หากินอยู่แถวนี้ครับไม่ได้ค่อยได้ออกไปจะมีก็ไปซื้อน้ำมันซื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าสำเร็จ
สำเร็จระดับหนึ่งแล้วครับ
หลังจากที่ได้กลับมาดูแลครอบครัวของเรานำความรู้ที่เราได้รับมามาถ่ายทอดให้กับคนในพื้นที่หรือว่าคนที่สนใจจะมาดูเรื่องของโคกหนองนาโมเดลกับเรา มีคนมาดูงานกันบ่อยแค่ไหน
ก็มีชาวบ้านเกษตรกรที่แบบอย่างบางคนที่เป็นข้าราชการใกล้เกษียณเนี่ยเขาก็มาขอดูมาศึกษาครับแล้วก็ให้คำแนะนำไปได้ระดับหนึ่งแต่ว่าก็คือของเรามันยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็เรียกว่าทดลอง
ทดลองก่อนครับ
เรียนรู้รู้ถูกรู้ผิดไปพร้อมๆกันกับคนที่มาดูงานด้วย
ใช่ครับก็อยากจะขอบคุณสปกกับปตทสผนะครับที่ช่วยเราแบบจัดการการขุดอะไรเงี้ยบางทีดินสภาพดินที่บ้านผมเนี่ยมันก็ถ้าเอาคนขุดอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะครับต้องขอบคุณตรงนี้มากแล้วก็อยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปครับ
ปตท.สผ.เกษตรยุคใหม่ หัวใจพอเพียง